สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ค่ะ ให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม 2567 ค่ะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนนะคะ ถึง 14 พฤษภาคมนั่นเองค่ะก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นใหม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์นะคะ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านในฟังนี้ค่ะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับค่ะชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวส่องที่มาส่องชาวเมษเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่สี่เหรียญนะคะ 9ถ้วยค่ะ ไพ่เดทนะคะ และเป็นไพ่ควีนถือถ้วย ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะเคยคุยกับชาวราศีธาตุดินค่ะ พฤษภกันมังกรนะคะ มีธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ โดดเด่นในชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาค่ะ คุยกับใครก็ได้ไม่อาจตามหน้าไพ่นะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ บางคนจบกับความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่าไม่คืบหน้าไม่มีการพัฒนา ความสัมพันธ์ที่เราไปดีลกับคนเจ้าชู้ คน เขาเรียกว่าคนของประชาชนน่ะ นะคะ เขามีเวลาให้กับทุกคนยกเว้นเราอะไรประมาณนี้เนาะ คุณเลือกที่จะโอเคถามว่ามันเสียใจไหม มันเสียใจแหละนะคะ แต่มันก็ มันเป็นพลังงานที่อยู่แล้วไม่โอเคอ่ะ คุณอาจจะเลือกที่จะออกมาแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ 2นะคะ อาจจะเป็นพลังงานของชาวเมษที่ มีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของระยะทาง เวลา ภาษา อายุ ความต่างนะคะ ที่ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าเป็นอุปสรรคในเรื่องของความสัมพันธ์ที่จะพัฒนาไปได้ คือความรู้สึกอะมันพัฒนาไปจะเต็ม10ละ เห็นไหม 9ถ้วยค่ะ 9เต็ม10เนาะ คือแต่ว่าอีก1ถ้วยที่เหลือค่ะ มันกลายเป็นว่า สถานะความสัมพันธ์น่ะมันไม่เปลี่ยนแปลงมันดันอยู่ตรงเนี้ย นะคะไพ่สี่เหรียญนะคะความสัมพันธ์ที่หยุดนิ่งความสัมพันธ์ที่ยังมีกันและกันกอดเก็บกันไว้แต่ว่าก็ไม่มีการพัฒนาใดๆทั้งๆที่มันควรที่จะพัฒนาได้แล้วเพราะว่าในเรื่องราวของความรู้สึกมันจะเต็มแล้วอะ9เต็ม10ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะประมาณนี้ หรือบางคนเนี่ยนะคะอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่จบไปแล้วแหละนะคะแต่พยายามที่จะ move on แต่ก็ยังลืมไม่ได้ ก็ได้เช่นเดียวกันในสถานการณ์นี้นะคะ เนาะ อันนี้ก็คือ ในอดีตที่ผ่านมานะคะของชาวราศีเมษลัคนาเมษถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วค่ะสามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยแสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณนะคะไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากเนาะเพราะว่าเป็นแค่ดวงโดยรวมนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในเรื่องราวของความรักของชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะเป็นอย่างไรนะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่10ถ้วยนะคะ1ดาบค่ะ <coughs> ไพ่ควีนถือดาบนะคะ และเป็นไพ่อีฮาราแฟนค่ะชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะในเรื่องของความรักสถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวเมษนะคะหนึ่งเลยนะชาวเมษบางคนเนี่ยที่คาราคาซังกับความสัมพันธ์ที่แบบกลับไม่ได้ไปไม่ถึงความสัมพันธ์ที่แบบเรายังตัดใจไม่ได้ move on เป็นวงกลมหรือว่าแบบความสัมพันธ์หยุดนิ่งอะไรอย่างเงี้ยน่าจะมีการพูดคุยสื่อสารแหละนะคะเพื่อที่จะตัดสินใจนะคะว่าจะเอายังไงดีในความสัมพันธ์สถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือมีโอกาสที่จะได้พูดคุยนะคะมีโอกาสที่จะได้ตัดสินใจว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้เราจะปรับเราจะเปลี่ยนเราจะหยุดหรือเราจะไปต่อหรือยังไง ประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันหรือบางคนที่จบความสัมพันธ์ไปแล้วแล้วในอดีตที่ผ่านมาก็ยัง move on ไม่ได้เนี่ยยังอยู่ในความทรงจำเนี่ย ก็มีโอกาสที่ชาวเมษในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะจะเลือกที่จะตัดแบบตัดหักดิบเลยไม่เอาละพอละนะคะฉันจะแบบมีชีวิตใหม่ได้สักทีฉันจะไม่คิดถึงแล้วคือเด็ดเดี่ยวมากนะคะในช่วงเดือนพฤษภาคมนะก็มีโอกาสที่จะมีการตัดสินใจว่าจะไปซ้ายไปขวาจะเอายังไงดีในความสัมพันธ์ที่คุณยังถือไว้อยู่นะคะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าความคิดและความรู้สึกของชาวราศีเมษลัคนาเมษกับคนที่คุณคิดถึงนะคะคนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกันขอดูของชาวเมษก่อนขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะชาวราศีเมษลัคนาเมษคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนที่คุณคิดถึงนะคะมาดูกัน อัศวินถือเหรียญนะคะ ไพ่7ถ้วยค่ะ ไพ่ The Lover นะคะ และเป็นไพ่3ถ้วย ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนที่คุณคิดถึง เอาจริงๆแล้วอะมันมีความรักอยู่ตรงนั้นแหละ มันยังมีความทรงจำดีๆ ไม่ว่าจะเป็นในอดีตที่ผ่านมาหรือความทรงจำดีๆที่เคยเกิดขึ้น คุณก็ยังจำ คุณก็ยังคิดถึง คุณก็ยังฝันถึงนะคะ คุณก็ยังนึกถึงความทรงจำดีๆ ช่วงเวลาที่มีความสุขร่วมกัน คุณเลยความจริงแล้วคุณไม่ได้อยากที่จะปล่อย ไม่ได้อยากที่จะปล่อยความสัมพันธ์นี้ ไม่อยากให้มันจบ แต่มันก็สองจิตสองใจเนาะ เพราะว่าบางทีการที่คุณถือไว้มันก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้น มันจะเป็นเหมือนกับการกักความสัมพันธ์หรือเปล่า สองถ้าหากว่าคุณปล่อยไปคุณก็ยังไม่ได้อยากที่จะปล่อยขนาดนั้น ทั้งๆที่ความสัมพันธ์มันหยุดนิ่งนะคะ ในกรณีของคนที่ดีลกับคนเจ้าชู้ คนทางไกล ตัวคุณคิดสระตะค่ะ มีความกังวลว่า เอ้ย ตัวเขาจะแบบเปลี่ยนใจจากเราไหม อะไรอย่างเงี้ย จะไปพบไปเจอใครหรือเปล่านะคะ ตรงนี้นะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของชาวเมษนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าความคิดและความรู้สึกของคนที่ชาวราศีเมษลัคนาเมษคิดถึงค่ะ คนคนนั้นเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีเมษลัคนาเมษมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ Empress The Star ค่ะ ไพ่ควีนถือเหรียญนะคะ และเป็นไพ่ Temperance ค่ะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินค่ะ พฤษภกันย์มังกร มีชาววันศุกร์นะคะ มีชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน ราศีกุมลัคนากุม ราศีธนูลัคนาธนู อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ ชาวเมษนะคะ คนที่คุณคิดถึงเขาคิดและรู้สึกอย่างไร ตัวเขายังมีความหวังในความสัมพันธ์ว่าความสัมพันธ์นี้จะสามารถที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงปรับจูน ปรับตัวเข้าหากันได้ คุณยังคงเป็นผู้หญิงที่ดีที่สุด ผู้ชายที่ดีที่สุด คนที่เขาคาดหวังอยากจะเป็นครอบครัวด้วยนะคะ เขาไม่ได้อยากที่จะปล่อยไปนะ ถ้าหากว่ามีการทะเลาะหรือว่ามีการเข้าใจผิด เขาก็อยากที่จะขอโอกาสในการปรับปรุงแก้ไข ยังมีศรัทธาในตัวคุณ ยังมีศรัทธาในความรักอยู่นะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของชาวราศีเมษลัคนาเมษกับคนที่คุณคิดถึง เป็นความรู้สึกที่มีต่อกัน ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษลัคนาเมษเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกค่ะได้เป็นไพ่แฮงแมนนะคะ สามเหรียญค่ะ เด็กถือเหรียญนะคะ และเป็นไพ่ Strength ค่ะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ในส่วนของ outcome อนาคตความรักความสัมพันธ์ ด้วยพลังงานของไพ่ Hangman ที่ขึ้นมาใบแรก ไม่รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ยังคงพยายามกันต่อไปนะ ยังคงอยู่นะคะ ยังไม่ได้มีการแบบ จากกันไปไหนอ่ะ ยังมีการสื่อสาร ยังมีการประคับประคอง ยังมีการดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันอยู่นะคะ แต่ว่ามันจะ ยังไงดีล่ะ มันจะหยุดนิ่งอ่ะ มันจะไม่ได้มีการพัฒนาหรอก แต่มันจะทรงๆมากกว่านะคะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะ ขอคำแนะนำนะคะ คำแนะนำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่8ไม้เท้านะคะ 2ถ้วย ไพ่8ถ้วยนะคะ และเป็นไพ่7ไม้เท้า ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ในส่วนของไพ่ทาโร่ที่ให้คำแนะนำบอกว่า ต้องสื่อสารนะคะ สื่อสารความต้องการ นะคะ ว่าเราต้องการอะไรในความสัมพันธ์ เขาต้องการอะไรในความสัมพันธ์ จุดมุ่งหมายของกันและกันในความสัมพันธ์นี้คืออะไร สามารถที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงและสามารถที่จะ เติมเต็มหรือว่าทำให้กันและกันมีความสุขได้มากกว่านี้ไหม นะคะ ถ้าหากว่าเป็นไปได้ความสัมพันธ์นี้ก็มีโอกาสที่จะไปได้ต่อลดอีโก้ลง แต่ถ้าหากว่าเป็นไปได้เธอต้องทำแบบนี้สิ ฉันต้องทำแบบนี้สินะคะ ความสัมพันธ์นี้ก็มีโอกาสที่จะ หันหลังให้กันในอนาคตได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นการสื่อสารสำคัญนะคะ ค่อยๆพูดคุยกันนะ ไม่เป็นกำลังใจให้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆ ใต้คลิปนี้ได้เลย ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ